คำถามต่อไปนะครับจากลุงมดนะครับจากสตูลนะครับถามมาว่าพื้นที่ลุ่มน้ำท่วมเหมาะกับสายพันธุ์ยูนิวานิชหรือเปล่านะครับครับก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าไม่ว่าปาล์มพันธุ์ไหนนะครับจะให้ผลผลิตดีได้นะครับปาล์มเป็นพืชที่ชอบน้ำก็จริงนะครับแต่ว่าไม่ชอบน้ำท่วมขังนะครับพืชต่างๆไม่ว่าจะพืชปลูกชนิดไหนนะครับยกเว้นไม้โกงกางแค่นั้นนะครับที่อยู่ในที่น้ำ ท่วมได้นะครับเนื่องจากสภาพน้ำท่วมขังเนี่ยพืชปลูกไม่สามารถที่จะ ดึงธาตุอาหารหรือปุ๋ยมาใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องแก้ปัญหาถ้าน้ำท่วมถึงหรือน้ำท่วมขังต้องแก้ปัญหาเรื่องการระบายน้ำนะครับโดยการยกร่องนะครับหรือทำคูระบายน้ำน้ำอาจจะท่วมได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ต้องระบาย ออกนะครับคูระบายน้ำหรือร่องคูก็ต้องรักษาระดับน้ำนะครับไม่ให้สูงจนเกินไปนะครับอย่างน้อย นะครับระยะระหว่างโคนต้นจนถึงระดับน้ำอย่างน้อยเจ็ดสิบเซนนะครับเพื่อที่จะ ให้มีพื้นที่ให้รากได้หาอาหารนะครับให้สามารถที่จะดูดธาตุอาหารมาใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้น ท่านจะปลูกพันธุ์ไหนก็แล้วแต่นะครับต้องจัดการเรื่องการระบายน้ำนะครับแล้วก็เรื่องของการยกร่องคูต่างๆในพื้นที่น้ำท่วมขังหรือในพื้นที่ลุ่มครับ คำถามต่อไปนะครับจากคุณแดงไพศาลนะครับถามว่าต้นกล้าปาล์มโคลนอลซีดนะครับปลูกดินนายกร่องเหมาะสมหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วนะครับตอบเป็นกลางๆก็คือพันธุ์ไหนถ้าปลูกที่ดินนาแล้วได้ยกร่องก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าหัวใจของการปลูกในที่ดินนานะครับดินนามักจะ มีปัญหาในเรื่องของน้ำขังในหน้าฝนในต่างๆนะครับถ้าได้ขุดยกร่องนะครับรักษาระดับน้ำนะครับจากต้นปาล์มจนถึงระดับน้ำให้อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับเป็นอย่างน้อย ก็จะถือว่าเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับปลูกพันธุ์ไหนก็ได้ยิ่งพันธุ์โคโนซีดท่านก็จะได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดการน้ำนะครับแล้วก็การจัดการดินในในแปลงของท่านนะครับโดยเฉพาะในที่ดินนานะครับ